คุยอะไรนะครับ ปี
ให้ทีมงานช่างอันนั้นประกบเลย กับพวกพี่บอยพวกอะไรเขารู้จักกันอยู่ในกลุ่มที่ซื้อรถไปก็มี แล้วพอจะเปลี่ยนรถไหม เอ็ด เสียหมูสองคันใช่ไหม เอาคันที่สามไป
เอาดีด้วยพี่เอาดีด้วย
เอาอีหลีก็คุยกับผู้จัดการต้อมเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ดา
ได้
พี่ปูไปไหนวะผมไม่ได้
เอาคนไหน เอาโฆษณาเจ้าของอย่างน้อย สวัสดีครับ
บอยบอย บอย บอยมานี่ดิ นี่ปีอะไรนะพี่จำไม่ได้
เซเซเอาไปแล้วใช่ไหม
ฮะ อันนี้สองพันยี่สิบครับ
เอาไปแล้วเอาของใคร
พี่พี่บอก
ถามพี่บอยเลย เดี๋ยวมาถาม
พี่คุยกับกิ๊บแล้วลงมีกาแฟ พี่เขาวิ่งฉากบริษัทบางยานะทำไมไม่แวะ แต่ไปจะถึงเย็นจะถึงบางปะอินเลย
แม่งก็ไม่บอก
ก็ยัง เรื่องใจไม่คุยกันนะไอ้สอง
จะเล่นให้ จอห์นเดียนะครับนี่เป็นรถตัดจอห์นเดีย เสียบัณฑิตหนองบุญมาก ผู้ใหญ่ตู้ มาดูไว้ก่อนได้นะครับ ไอ้ป่าชัยถอยไปแล้วหนึ่งคัน หนึ่งหีบแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
สีเจ้าคันที่สาม สอบถามได้ คุยได้ครับคุยได้ คุยกับผู้จัดการผมได้เลย
น่าซื้อคันนี้
คุยกับผู้จัดการผมได้เลย
เปลี่ยนตื่มได้ไหม เปลี่ยนตื่มหน่อยเอาไปแล้วนะ
บอกว่ายีไปเปลี่ยนซื้อหมอ
มีมีหัวสอนแบบนี้โยนทิ้งบึงไหมครับ หัวสวนโยนทิ้ง
ดีสอซื้อไหมมีขายอยู่มีขาย
ถามเนี่ยไม่มี
มี
ถามนึกถาม
ถามบริษัทนี่เลยไม่มี
โกดังนะ
อะไร
ไอหัว
มันอ่ะ ของเคสเหรอ
เคส
ครับ
ต้องสั่ง ต้องไปเช็คต้องเช็คดูไฟอะไรครับน่าจะมีอยู่นะ อย่าซูมเยอะ
เจ้าพ่อออท็อป เดี๋ยวก็จะพาไปดูอะไร แล้วว่ามันมีอะไร ในอะไร ที่พวกท่านถามมีไหมไม่ หยอกหยอก อะไรมีไม่มีคนนั้นแหละเสื้อเขียวๆนั่นนะเด้อ ขอเบอร์กันไป ไม่ ไม่ หนึ่งสองสาม
บาก้าจะเอาไปลองที่ไร่ผมครับสัก
คุยกับนาย
หนึ่งครับ
คุยกับนายช่างผมได้เลยครับ
เอาไปลองตัดเล่น
นายช่างบอยเรามีที่ปลาใสกันไหมเนี่ยเราจะปลาใสกันตรงไหน
มีมีครับนั่นแหละเดินนั่นแหละ
เตรียมไว้แล้วเนาะ มีไม่มี
เอาไปลองตัด
ฮะจานบอย ไม่ต้องตกใจผมจู่โจมอยู่แล้ว
ครับ ตะเลิดไปเป็นร้อยโลเลย
โอ้ยถึง
ไปยินเลย
เออโมแต่คุยกันไม่คิดแผนช่วยกันเป็นอย่างนั้นแหละ
เอาพี่ยังถามว่าวิ่งฉากไหมไม่พาเขาไล่แวะ
เออมันมันคิดไง เป็นไร สวัสดีครับโอ้พบญาติพบญาติไอ้พบญาติก่อนเปิดหีบ
อันนี้ล้อสูงกว่าตัวนู้นแต่หน้ายางมันแคบกว่าตัวนู้นตัวนู้นหน้ายางมันกว้าง
นู่นอ่ะจะนั่นเลย จะไม่โยนเลยเหรอ พวก
อันนี้ก็เป็นโกดังของบาก้าเมชชีนารีนะครับในกลุ่มของบาก้ากรุ๊ปนะครับในกรุ๊ปทัวร์ที่มาจาก เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลพิมายนะครับก็เป็นเถ้าแก่ชาวไร่อ้อยนะครับรถตัดไม่ใช่เจ้าของรถตัดทั้งนั้นนะครับ ก็ถือโอกาสพามาดูนะครับศูนย์ซ่อมบำรุง และศูนย์กระจายสินค้านะครับโกดังบาก้า นะครับที่อำเภอ ไทรน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผู้
ปีสองพันสิบห้ากัน
ผู้ดูแลครับคุณองค์อาจ ศรีสงคราม
ไปบ่ได้ดูแล พ่อย่างเบิ้งขั้นนั้นก็ได้
นะ บ่ได้ดูแลตั้งแต่
อันนี้ของพี่ไม้ใช่ไหม ครับผม ที่ที่ไปพี่ไม้ใช่ไหม
อันนี้ไปเขตไหน ชื่อ
นี่ไงสุจินจินจินกระโทก
อ๋อ
เจ้าของ
สุชิน
อะไรนะแปดพันเนี่ยแปดพันจุด